สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าสถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะมีผลต่อทุกๆคนเลยนะคะในโลกใบนี้รวมถึงประเทศไทยเราด้วยค่ะไทยเราเจอมาตั้งแต่ปี 63 64 ในปี 64 นี้นะคะ ทุกๆท่านนะคะเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยบางท่านก็โดนยึดบ้านยึดรถบางท่านก็โดนปิดกิจการหรือ ต้องเป็นหนี้เป็นสินเข้ามากมายบางท่านก็ตกงานเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะคะก็ยังหางานทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ย่อมอยากจะทราบว่าดวงในปี 2565 นั้นจะเป็นเช่นไรในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนในปี 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่อง Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะชาวราศีมีนในปี 2565 แต่ก่อนที่จะเข้าไปใน ปี 2565 นั้นจิราก็จะขอเกริ่นรายละเอียดนะคะเพื่อปูให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะการโคจรของดวงดาวซึ่งการโคจรของดวงดาวก็ค่อนข้างจะดูสลับซับซ้อนมากๆในช่วงของระยะเวลาปี 64-65 นี้นะคะเราก็มาดูจุดแรกเลยค่ะก็คือที่ลัคนาราศีมีนนะคะชาวราศีมีนนะคะมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำตัวและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็หมายถึงเรื่องของการงานของชาวราศีมีนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงของเดือนตุลาคมปี 64 นี้นะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ซึ่งหมายถึงการงานและตัวตนของชาวราศีมีนเองโคจรถอยหลังค่ะเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภ แน่นอนเลยนะคะช่วงระยะเวลาประมาณ1เดือนกว่าๆนี้ของเดือนตุลาคมปี 64 นี้ชาวราศีมีนบางท่านที่ไม่ได้งานเลยหรือตกงานมานานแล้วก็อาจจะมีงานในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ส่วนท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะในช่วงของระยะเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะได้ ผลประโยชน์ได้รายได้จากงานตรงนี้แล้วค่ะแต่หลังจากวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่ 8 เมษายน ปี 65 ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานะคะหลายๆเดือนก็คือตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน ปี 64 ถึง 8 เมษายน ปี 65 นั้น การงานของชาวราศีมีนก็กลับไปเหมือนคล้ายๆกับช่วงต้นปีก็คือตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นมาของปี 64 นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนการงานของชาวราศีมีนก็ยังทำงานอยู่เบื้องหลังบางท่านก็ยังเอางานมาทำที่บ้านหรือบางท่านก็นะคะก็เอาความรู้ที่ท่านเคยมีหรืออาชีพเก่าๆที่ตัวเองเคยทำหรือกลับมาหารายได้อีกเช่นเดิมค่ะ แต่จุดไฮไลท์ที่สำคัญก็นะคะก็คือหลังจากวันที่ 8 เมษายนปี 65 นั้นนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรเดินหน้าเข้ามาทับที่ลัคนาชาวราศีมีนนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ที่จะส่งผลดีต่อชาวราศีมีนมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดาวดวงนี้เขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนปี 65 อยู่ยาวไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 66 เพราะฉะนั้น 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ที่ดาวพระพฤหัสทับที่ลัคนาชาวราศีมีน และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่า ชาวราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์การงานที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นค่ะ ถ้าท่านใดทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ หรือบริษัทต่างๆ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานมั่นคงและก็ตำแหน่งที่มั่นคงนั่นเองค่ะแต่ถ้าท่านใดนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง การงานก็จะมั่นคงเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องการเงินของชาวราศีมีนค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ มีดาวมฤตยูมาอยู่ 6 ปีแล้วค่ะ และยังอยู่ตรงนี้อีกประมาณ 1 ปีนะคะ เขาจะออกจากตรงจุดนี้ไปที่ภพของเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างก็ประมาณวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 ค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ เมื่ออยู่ในภพการเงินก็จะส่งผลต่อชาวราศีมีน จากลักษณะก็คือ ชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์หาเงินที่ไม่เคยทำเช่นนี้มาก่อนเลย ช่วงระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างบางท่านนะคะ เคยทำงานบริษัทแต่บางท่านก็ออกมาค้าขายอะไรทำนองนี้ค่ะ บางท่านอาจจะเคยเป็นนายหน้าตัวแทนซื้อมาขายไปแต่กลับไปทำเกี่ยวกับอาหารการกินอย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการหาเงินนั่นเองนะคะ แต่ดาวดวงนี้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 เขาโคจรออกไปแล้วนะคะ อยู่ในภพของสังคมคนรอบข้าง แต่หลังจากวันที่ 1 ธันวาคมปี 65 ค่ะ เขาโคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ภพการเงินของชาวราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะ จนถึงวันที่ 8 มีนาคมปี 66 ค่ะ เขาถึงจะโคจรย้อนกลับไปอยู่ในภพของสังคมคนรอบข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของปี 65 นี้นะคะ การเงินของชาวราศีมีนก็ยังมี ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสลับกันไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจากการงานที่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นในช่วงการเงินของปี 65 นั้น ก็ต้องส่งผลดีไปตามการงานนั่นเองนะคะ ในจุดต่อไปที่เราจะนำมาพิจารณาให้มากๆอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะซึ่งในปี 65 นี้นะคะเขาจะส่งผลในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะดาวพระราหูนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพของเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 และก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่ 30 มีนาคมปี 65 ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะ1 ปีครึ่งนะคะที่ดาวพระราหูอยู่ตรงจุดนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแน่นอนเลยค่ะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะเปลี่ยนไป เป็นคนละจุดกันเลยนะคะจากสังคมหนึ่งไปสู่สังคมหนึ่งค่ะเพราะดาวพระราหูนะคะเมื่อเขาเข้ามาอยู่ใน ภพอะไรเขาก็จะเปลี่ยนแปลงภพนั้นค่ะในเมื่อตรงจุดนี้หมายถึงสังคมคนรอบข้างเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะ1 ปีครึ่งนั้นนั่นเองนะคะซึ่งบางท่านนะคะช่วงระยะเวลา1 ปีครึ่งที่ผ่านมานี้นะคะบางท่านก็ไม่ค่อยมีความสุขค่ะเพราะมันเปลี่ยนที่อยู่เราต้องปรับตัวเองใหม่ถูกไหมคะถ้าได้สังคมที่ดีก็ทุกอย่างก็แฮปปี้ไปแต่บางท่านได้สังคมที่ไม่ดีก็ต้องค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขในช่วงระยะเวลา1 ปีครึ่งนี้นะคะแต่ที่จะชี้ให้เห็นเด่นชัดในปี 65 ก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะเมื่อวันที่ 1 ค่ะ เมษายนปี 65 เขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินของชาวราศีมีน และเขาจะอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ1 ปีครึ่งเลยนะคะ ดาวดวงนี้เมื่อ เขาเข้ามาอยู่ภพอะไรจีราก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาจะไปเปลี่ยนแปลง ในเรื่องดังกล่าวนั้นๆในเมื่อนะคะวันที่ 1 เมษายนปี 65 เข้าโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงิน ก็แสดงว่าการเงินของชาวราศีมีน1 ปีครึ่งหลังจากวันที่ 30 มีนาคมปี 65 เป็นต้นไปนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยในเมื่อการงานก็มั่นคงใช่ไหมคะโชคลาภก็เนืองนองเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงระยะปี 2565 ของชาวราศีมีนจะต้องมีการเงินที่สะพัดนะคะการเงินมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นท่านจะรวยหรือไม่รวยนะคะจะรวยมากรวยน้อยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมชาวราศีมีนนะคะว่าจะมีความขยัน มากน้อยแค่ไหนเพราะดาวการเงินของท่านอย่าลืมนะคะเป็นดาวพระอังคารดาวพระอังคารนี้ท่านจะต้องขยันค่ะ แล้วท่านจะต้องมีความอดทนนะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ นะคะในปี 65 นี้นะคะชาวราศีมีนมีเกณฑ์นะคะการงานเด่นการเงินดีนะคะโชคลาภก็เนืองนองถือว่าเป็นปีที่จะเหมือนกับสตาร์ทใหม่เหมือนจะเริ่มต้นใหม่หรือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีมีนในปี 65 ก็คือเรื่องของความรักค่ะ ช่วงที่ดาวพระพฤหัสนะคะมาทับที่ลัคนาก็คือประมาณวันที่ 9 เมษายนปี 65 เขาก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 66 1 ปีเต็มๆนะคะที่ดาวพระพฤหัสทับที่ลัคนา ดาวพระพฤหัสทับที่ลัคนาหรือเล็งลัคนา คนนั้นมักจะได้คู่ครองนะคะและดาวดวงนี้เข้ามาได้ตำแหน่งที่ดีถูกไหมคะ เป็นเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคง มีการงานมีหน้ามีตาในสังคมนั่นเองค่ะ ถ้าท่านใดนะคะยังโสดก็อย่าลืมนะคะ มองดูด้วยนะคะ อย่ามัวแต่หาเงินหรือทำงานมากเกินไปนะคะหรือถ้าท่านใดนะคะที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะดาวดวงนี้เมื่อเข้ามาทับที่ลัคนาก็อาจจะมีรักซ้อนซ่อนรักเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของความรักนี้นะคะจิราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ มีวิจารณญาณที่ดีและก็มีสติในการพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบคอบค่ะนะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าท่านผู้ชมชาวราศีมีนจะได้คู่ครองที่ดีมีความน่ารักและก็สมกับที่ตัวเองต้องการนะคะ ส่วนนะคะ ดวงรายเดือนของปีพ.ศ. 2565 นั้นนะคะจิราก็จะมาอัปเดตให้ทุกๆเดือนเลยนะคะเดี๋ยวก็ถึงประมาณธันวาจิราก็จะเริ่มทำในเดือนของมกราให้นะคะเพราะว่าดาวการเงินนะคะของชาวราศีมีนก็คือดาวพระอังคารใช่ไหมคะเขาจะอยู่ราศีละประมาณ1 เดือนครึ่งค่ะเขาก็จะโคจรไปเรื่อยๆของเขาตอนนั้นแล้วก็จะมาอัปเดตดวงเป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะเราจะมาอัปเดตเพราะว่าการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์โดยเอาดวงดาวที่ใหญ่ๆนะคะไปโคจรอยู่ตรงไหนก็จะส่งผลกระทบต่อดวงนั้นเป็นอย่างมากสาระสำคัญก็อยู่ที่ดวงดาว4ดวงนี้นะคะที่จิราพยากรณ์ไปให้ท่านผู้ชมฟังนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมค่ะเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะเป็นแนวทางของท่านเพื่อจะได้ทราบว่าในอนาคตของปี 65 นั้นจะเป็นเช่นไรเพราะฉะนั้นนะคะณช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะอย่าท้อแท้นะคะมีปัญหาอะไรมีการงานที่อาจจะไม่ถูกใจหรือการงานยังไม่เป็นปึกแผ่นหรือการงานยังไม่มั่นคงไม่ต้องท้อค่ะท่านทำต่อไปนะคะมันก็จะเป็น จุดพื้นฐานหรือเป็นรากฐานที่จะนำไปสู่ในอนาคตในปี 65 นั่นเองค่ะ จากการพยากรณ์ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านชาวราศีมีนทุกๆท่านจะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ